คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเฮียหมามหาเฮงนั่นเอง วันนี้กลับมาครับผมกลับมาฝากเงินเข้าไปเลยครับสองศูนย์สองศูนย์อ่า ไปเลยฮะ วันนี้เนี่ยมีคนแนะนำเกมให้เฮียเล่นมาอยู่หนึ่งเกมนะครับผมเดี๋ยวเป็นเกมอะไรไปชมกันเลย เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยกำลังฮิตแล้วกำลังมาแรงเลยนะฮะในกระแสตอนนี้ผมก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรดีนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะแจ่มมันจะยังไงนะฮะลองมาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตหาสักครู่ อยู่ไหนวะ อ่านี่เจอแล้วครับผมเป็น Lucky Neko นะฮะเจอแล้วเป็นเกมนี้เลยไปเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มีคนแนะนำมาให้เล่นนะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ยเฮียก็ลอง test เลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Lucky Neko นั่นเองชื่อแม่งโคตรน่ารักเลยผาย ขัดกันหน้าสุดๆอ่ะรอโหลดสักครู่รอโหลดสักครู่ มาแล้วฮะ มาแล้วก็ลุยฮะ มีการซื้อ future ได้ด้วยอ่า ไหนน่าสนนะ แล้วถ้าเป็นสักสิบสองบาทล่ะเก้าร้อยเอางี้ล่ะเดี๋ยวเฮียจะซื้อเก้าร้อยเนี่ยสองครั้งแล้วกันเพราะเฮียใส่เข้ามา สองพัน จะเป็นยังไงคุ้มไหมไปดูมาฮะ ไปเลยลุย เฮ้ยโอ้โหสวยนะ อ่าว่าวไปหนึ่งยังมีให้ลุ้นอีกสาม อ่ามีให้ลุ้นอีกสองตอนนี้สี่แล้วขอสักห้าไปเลยกันตรงมาอีกตรงมาอีกตรงมาอีกโอ้โหว่ามาแถวท้ายมาขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยมาดิมาดิอ้าวโอเคห้าอันสวยงาม ไปเลยครับ ลุยอยู่วะ อ่ามาเพิ่มคูณสองเป็นคูณสี่ มีอีกไหม อ่าต่อไปเหลืออีกสิบที ไหลยาวไป ไหลยาวไปเหลืออีกแปดที นี่คูณสองโอ้ยตัวแมวแม่งมาเป็นคูณเว้ย เจ๋งว่ะ ได้ฝรั่งว่ะ โอ้แล้วก็ไปเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ไอตัวแมวแม่งจะมาคูณให้เรา มีอีกไหม มีอีกไหม อ่ะเหลือห้าทีเอาไป ฝรั่งมาเออ เอาลงมาอีกเออสารพันฝรั่งจ๋า อ่าตัวเลขมาสิเออ สวยสวยสวย เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ big win ว่ะ น่าจะขึ้นเป็นพวก mega super ว่ะ คลิกไปเลยนะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ดู ไป super win นะ บวกมา เก้าร้อยยี่สิบสี่ บาท รวมทุนของเดิมที่บวกมาเล็กน้อย ตอนนี้ได้อยู่ หนึ่งพัน กว่าบาท ถือว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่าเราซื้อ future เป็นราคา เก้าร้อย บาท เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะคุ้มจริงหรือเปล่า ตอนนี้เป็นตัวคูณ สิบหก แล้ว เอาสิฝรั่งมาไหม ไม่มา อ้าว โอ้โห เย็ดดก เย็ดดกเลย เหลืออีกหนึ่งครั้ง เหลืออีกหนึ่งครั้งว่าไง โอ้โห มาดิ ตึ๊บไปที สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อ่ะไป เหลืออีกหนึ่งครั้ง ขอหลอม อ่า สิบสอง spin ได้เท่าไหร่กันบ้างนะฮะ สำหรับรอบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครั้งที่แล้วเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า อ่า เมื่อก่อนหน้าที่เราจะได้เนี่ย เราซื้อ future เป็นราคา เก้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ย ซื้ออีกครั้งนึงครับ เอาให้สุด ได้มา พันห้า ก็ซื้อไป พันห้า ไป ปั๊บ สี่ครั้งได้เท่าไหร่ อ๋อ สี่ครั้งจะได้สิบ เมื่อกี้เราได้ห้าตัว ได้สิบสอง ไปลุยเลย ซูชิมา ไป แมวมาตัวหนึ่งเอาคูณลงมาเพิ่มให้หน่อย เหลืออีกหกครั้งครับ เหลืออีกห้าว่ะ อ่ะ ซูชิมา ฝรั่งมา สวย เอ็ด เอาคูณมาอีก เออ วายมา สวย คูณอีก มีแมวมาอยู่นั่นน่ะ มีแมวมาอยู่นั่นน่ะ เออ มาดิ มีแมวมาอีก มีแมวมาอีก เอ็ด เออ เอ มา เชี่ยไม่ล่วงว่ะ ไม่เป็นไร ได้อยู่ เหลืออีกห้าที ไป หกเจ็ดหก ไป ลุยต่อ เอาคูณมาเพิ่มให้หน่อย เอาคูณมาเพิ่มให้อีกหน่อย เหลือสองที สิบหก ได้คิงอีก ไป โอ้โห มาขอสุดท้ายขอแบบแจ่มๆเลย ปั้งเลย ปั้งเลย ปั้งไหม เออ ปั้งไหม ฝรั่งมา ปั้งอีกไหม โอ้โห แม่งไม่ปั้งว่ะ สิบ free spin นะฮะ บวกมา หนึ่งพัน บาท ก็ถือว่าโอเค เออ ถือว่าโอเคนะครับผม ขาดทุนไปเล็กน้อย แต่ถ้าเทียบกับเงินที่เราเข้ามาแล้วยังไงก็กำไร อันนี้ขนาดซื้อ free spin ไปสองรอบนะ ย้ำว่าซื้อสองครั้งนะครับ free spin เนี่ยย้ำว่าซื้อสองครั้ง ถือว่ายังไงเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยสำหรับโหมดเนี่ยเฮียรักเลยนะฮะเดี๋ยวต้องจำไว้ละจำไว้เล่นแน่นอนสำหรับโหมดนี้โอเคงั้นฝากเอาไว้สักนิดนึงครับผมกับช่องทางการเข้าเล่นนะฮะเฮียเล่นในเว็บของ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Ruby นั่นเองนะฮะเว็บที่มีการฝากถอนโอนเติมจ่ายได้อย่างรวดเร็วทันใจหน้าไม่งอรอไม่นานเรามีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยทีมงานมืออาชีพของเรานั่นเองนะครับผมและเฮียหวังว่าทุกคนจะต้อง พอใจแน่นอนนะฮะสำหรับหน้าเว็บนี้สำหรับ ไลน์ แอดของเฮียนะครับผมอยู่ที่ด้านล่างเลยคือแอดเฮียหมานะครับผมแอดเข้ามาเพื่อรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษมากมายเพียงปลายนิ้วของท่านนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้นี่เฮียหมาต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะฮะอย่าลืมว่าใครอยากได้สิทธิพิเศษและโปรโมชั่นมากมายสูตรต่างๆนะครับผมบาคาร่าหวยมวยสล็อตนะครับผมแอดมาหาเฮียนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเฮียการันตีให้ได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนละกันและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ